สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างต้นอีแต๋นซิ่งครับ ก็วันนี้เสี่ยน็อตมาขึ้นอ้อยของเถ้าแก่หมูอะเสี่ยหมูอะ โอ้อ้อยเขาตรงนี้มากเลยครับดู โอ้ก็เย็นแล้วครับห้าโมงกว่าแล้วห้าโมงเออห้าโมงห้าสิบฮะ มันจะมืดแล้วเนี่ยแต่ว่าแต่ว่าในกล้องมันยังสว่างอยู่ <laughs> อันนี้ก็ อยู่นี่เลยครับก็ บริเวณเขตเขตเขาพนมรุ้งครับ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว เป็นคีบของช่างฟ้าครับ ก็ คีบเพิ่งมาครับ มัวแต่ไปคีบ ใส่รถหกล้ออยู่ครับ ก็มาขึ้นอีแตนคันเดียวครับแต่ว่า ไม่นานครับเต็มเลยนี่ เพราะว่าอ้อยตรงมากเลยครับไม่มีเบี้ยวเลย ดู แหม ถามว่าทำไมอ้อยตรงอย่างเสี่ยน็อตบอกว่าอยู่ที่คนปลูกอะ ก็นั่นนะ เสี่ยน็อตเขาเป็นคนปลูก คนสับนั่นแหละ ก็อันนี้ครับที่รีวิวให้ดูเมื่อวานเนี่ยคันนี้เลย มันเป็นดำเลยนะคันเดียว ขึ้นรถแล้วเนี่ย ไม่ต้องสับมากครับอ้อยตรง ก็ ไปโรงงานก็มีเปลมีผ้าห่มมีอะไรเตรียมพร้อมอะ เพราะว่าที่โน่น ดึกๆมันจะหนาวครับช่วงนี้ โอ้ โหนะครับท้องฟ้าสวยงามมากเลย
อ๋อออกแต่อีนี่โอเค ค่อยออก
ว้าวว้าว นี่บรรยากาศ
ถ้างั้นถ้าจะออกก็ทักมาบอกเด้อ
บรรยากาศดีครับตอนเย็นๆช่วงนี้อากาศเย็นครับ
จะได้ออกก่อน โอเค
โอ้ ก็เนี่ยคนตัด ตัดประมาณเอ่อตัดห้าคนนะวันนี้เนี่ยวันนี้ ก็ ประมาณนี้แหละครับ ได้ประมาณรถหนึ่งครับ รถหนึ่งก็ ประมาณนั่นแหละ เก้าถึงสิบตันนะ เขาหนักอยู่นะเพราะว่า เพิ่งใส่ยังไม่ถึงครึ่งรถเลยครับ นั่นน่ะ ไอ้ล้อรับน้ำหนักถึงพื้นแล้ว ก็หนักพอสมควรนะ แหมไอ้ธรรมดาถ้าแกหมูอะ ยังไม่มาครับ เสียหมูอ่ะ เมื่อกี้ อัดฟางอยู่เอารถไปบ้านอยู่แต่ยังไม่เห็นมาเลย ใส่น่าจะอาบน้ำอาบอะไรอยู่ นะครับก็ ว่าเหมือนเดิมนะครับก็จะแบกจะอัดเหมือนเดิมเลยครับก็นี่ โอ้อ้อยตรง ไม่มีเผาครับปีนี้ไม่เผาอ้อยครับตัดอ้อยสดไปเลยครับ ทีนี้ไม่มีกล้อง ไม่มีกล้องติด รถคีบครับ เออลืมชาร์จแบตไว้ โห เอ้ยคีบหนึ่งเยอะเลยอ่ะดู โอ้โห กำหนึ่งรู้เรื่องเลย ดูคีบ คีบได้เยอะมากเลย เก็บทั้งฟ้า โอ้ครับมืดแล้วครับ น่าจะต้องกลับบ้านนะครับเพราะว่าบ้านไกลครับ ก็จากเขาคอกไปบ้านช่างต้นก็ประมาณสัก อืม เจ็ดแปดกิโล ประมาณนั้นแหละ แต่ว่า มันก็ค่ำแล้วครับเพราะว่าจะขับรถยากครับ มันจะมีแมลงเข้าตาครับ โอ้ ดูว่าคีบแต่ละคีบ อ้อยตรงๆเนี่ยขึ้นไม่ขึ้นไม่ช้าเออขึ้นไม่นานครับขึ้นแป๊บเดียวครับ ก็ สับมั่งไม่สับมั่งครับเพราะว่ามันตรงแล้ว แล้วก็เมื่อวานก็รีวิวคันนี้นะครับให้ดูครับ ลืมบอกไปว่า ไอ้เรื่องคลัตช์ครับ คลัตช์กับเกียร์นี่ เอ่อ ใส่คลัตช์แค่เกียร์ลูกหน้าครับลูกหลังไม่ต้องใส่คลัตช์ครับไม่ต้องมีคลัตช์ครับ ก็คือเหยียบคลัตช์ลูกหน้าก็ลูกหลังมันก็ไม่ทำงานแล้ว มันก็ใส่เกียร์ลูกหลังได้เลยครับ อ๋อคลัตช์ตัวเดียวเนาะ อ๋อมีสามแถวครับ หมดไปแล้วแถวหนึ่งแถวครึ่ง ครึ่งกว่าแล้วเหลืออีกแถวหนึ่งครับนี่ แถวนี้ก็ เต็มรถพอดีเลยครับ ก็ดูจากสายตานี้ก็ประมาณสัก เก้าตันสิบตันนั่นแหละ แต่ว่าเราอาจจะอยู่เอ่อไม่เต็มครับ มันมืดแล้วก็ต้อง ขอตัวกลับบ้านก่อนครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายให้ดูเต็มๆเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก เอฟ ซี ที่เข้ามาดูใหม่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ